สิ่งที่มันถูกจัดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่ารัฐบาลเป็นแม่งานแต่ว่าคนที่เข้าไปร่วมหรือเป็นผู้จัดเนี่ยส่วนใหญ่อะเป็นเอกชนที่เขาเข้าไปร่วม
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
การที่คุณบูลลี่อ่ะมันไม่ใช่แค่บูลลี่รัฐบาลไงมันบูลลี่เอกชนที่เขาเข้ามาร่วมด้วย
ถูก ถูกไงก็มันทำให้คนอื่นที่เข้ามาทำเนี่ยเขาเสียกำลังใจอย่างเช่นเขามีเรื่องเกี่ยวอะไรเนี่ยอะไรไหมที่ไปสัญจรอีสานอย่างโคเนี่ย
ใช่ครับ โคราชโคราช
จะมีแยกออกไปทำกันเรื่องโค
โคล้านตัว
ล้านตัว
มอบที่ดินกรมธนารักษ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่มันมีหลายหลายหลายโครงการที่เขาไปทำอยู่ถูกไหม
อ๋ออย่างกรณีที่มอบสัญญาเช่าที่ดินในราคา
ใช่ครับ
อืมอืมอืมใช่
ต่ำใช่ไหมคะของดร
อืม
ใช่
เผ่าภูมิที่เขาลุยปากช่อง
ถูกอืม
อืม
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดีมาก
นั่นน่ะ
ใช่
คือเพื่อประชาชนจริงๆ
ก็ เขาก็ไปทำแยกกันไปว่าเออคนนี้ไปทำส่วนไหนส่วนไหนคือเขาทำทุกอย่างเพื่อประชาชนทุกอย่างแต่คุณเองอะที่เข้ามาคัดค้านอะเข้ามาคัดค้านอะคุณมีอะไรที่ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติบ้าง
อืม อืม
เคยเห็นผลงานเขาหรือยัง
เขาไปต่างประเทศอย่างเดียว
เห็นผลงาน
อ๋อเขาไปอันนี้ใช่ไหมก้าวไกลแอร์ไลน์ก้าวไกลแอร์ไลน์
ก้าวไกลแอร์ไลน์
เออ
อืม